Oh! Oh! Shit! Oh! Wow! Fucking nice! Oh!

자기네 틈손 놔봐. 이래서. 이거. 자. 원해. 이거. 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 I'm sorry, back. Uh-uh. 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 Oh. Oh shit. Oh. Wow. Fucking. Nice. Oh.

チメ。<noise>

敵ทีกนロロม่รู้殲滅。What the fuck เจอลูกซองกูไปดิเฮียสอบสุ่ยเวลามาทางสำจั่งมาทางสำลาสำพุทโธวิชาจารณาสัพปโนอะไรเป็นอะไร โอ้ยสัตว์เอ้ยโดนปืนพกยิงเฮ้ยเล็ดเล็ดใจน้องน้องโดนยิงอะน้อง

phần to coi quá, ô quẩy あと30秒ビ敵残り1名 1> B でキャリアーダウン、うん、<laughs> 大丈夫痛いけど大丈夫 B にスイク入また変わり映えしないけど。結構 สโตร์สโตร์แคทอเชอร์สโตร์เคนเบล์สิลเคนเว์ เอ้ยเสียงฝนเข้าหูฟังกลัวเอ้ยโอ้กลัวเข้ามาแล้วเรีบยบร้อยปืนกูซัด โอ้หวยเอ้ยใชอ่าเรียบร้อยโดนคืนไงมอยน์โอ้ตายนี้กูเข้าโฟจัดอะของเลยโฟของอีโก้

ちハグに。 เ้ยยังจะเช็คอีกไอ้ตว์นึกว่าจะโง,นง,ง่นี่ไงครัชชิ่งแต่พ่อแต่แม่ไง<ป>